คาลี่แต่งตัวเซ็กซี่ ต้องการทำให้แฟนของเธอมากประหลาดใจ แต่ไม่คาดคิดว่าที่เปิดประตูออกไปจะเป็นภรรยาของเขา สวัสดีค่ะ ฉันมาหามาร์ค อ๋อมีเรื่องอะไรหรือคะ ฉันคือคาลี่คุณเป็นคนดูแลเขาหรือเปล่า ไม่ค่ะฉันคือภรรยาของเขา คำพูดนี้ทำให้คาลี่นิ่งไปเลย ไม่คิดเลยว่าเธอจะกลายเป็นมือที่สาม บทบาทของเธอเปลี่ยนไปอย่างกระทันหันทำให้เธอตกใจ เธอรู้สึกสับสนและอธิบายว่าเธอหาคนผิด อยากจะรีบหนีออกจากสถานการณ์ที่น่าอายนี้ แต่ในขณะนั้นส้นรองเท้าของเธอกลับหัก คาลี่ไม่ระวังล้มลงไปในกระถางดอกไม้ข้างๆ ทำให้เธอยิ่งรู้สึกอายมากขึ้น เธอลุกขึ้นอย่างรวดเร็วและเดินหนีไป เช้าวันถัดมา เมื่อเธอมาถึงที่ทำงาน เธอเห็นช่อดอกไม้ที่มาร์คส่งมา คาลี่รู้สึกดีขึ้นมากหลังจากระบายอารมณ์ แต่เธอยังไม่ทันได้ตั้งใจทำงาน ภรรยาของมาร์คคือเคทได้มาหาเธออย่างกระทันหัน คาลี่คิดว่าเคทต้องการสร้างความวุ่นวาย แต่ไม่คิดว่าเธอจะสงบผิดปกติ ที่แท้เมื่อคืนหลังจากพบคาลี่เธอรู้สึกไม่ปกติ ดังนั้นจึงได้ตรวจสอบใบเรียกเก็บเงินของมาร์ค เธอจึงรู้ที่ทำงานของคาลี่ เธอเคยหลงเชื่อว่าพวกเขาเป็นแค่ความสัมพันธ์ปกติ แต่ยังไม่ทันได้ถาม คาลี่บอกว่าเธอถูกหลอก ในช่วงไม่กี่เดือนที่รู้จักมา เธอไม่รู้เลยว่าเขามีภรรยาแล้ว ถ้าเธอรู้ เธอจะไม่เป็นมือที่สาม คาลี่คิดว่าการพูดแบบนั้นจะทำให้เคทสบายใจขึ้น แต่ไม่คิดว่าเคทจะทนไม่ได้เมื่อรู้ว่าสามีของเธอนอกใจ เธอระเบิดความไม่พอใจออกมา ทำให้เพื่อนร่วมงานของคาลี่มองเธอด้วยสายตาแปลกๆ เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาคาลี่จึงพาเคทไปที่บาร์ ไม่คิดว่าแค่สองแก้วเคทจะเปิดใจหมด เธอไม่หยุดตั้งคำถามว่าทำไมคาลี่ถึงเป็นมือที่สามทำลายครอบครัวของพวกเขา เห็นว่าเคทเริ่มเมา คาลี่ไม่ถือสาและเรียกคนขับรถพาเธอกลับบ้าน จนถึงเช้าวันถัดมาเมื่อเธอตื่นขึ้น คาลี่คิดว่าทุกอย่างจบลงแล้ว แต่ไม่คิดว่าเสียงกริ่งจะดังขึ้น เมื่อเข้าใกล้เธอจึงรู้คนที่มาเป็นเคท ด้วยความสุภาพคาลี่จึงให้เคทเข้ามาในบ้าน นั่งลงเถอะ ได้ แต่ฉันไม่อยากนั่งที่ที่เธอกับมาร์คเคยมีความสัมพันธ์ นั่งโซฟาได้ไหม แล้วเก้าอี้ข้างๆล่ะ คาลี่ไม่เข้าใจว่าเคทมาหาเธอทำไม จนกระทั่งได้ยินเคทอธิบายจบเธอจึงรู้ที่แท้หลังจากแต่งงานกับมาร์ค เธอได้ละทิ้งงานและความสัมพันธ์ทางสังคม เพื่อเป็นแม่บ้านเต็มเวลา เธอรู้สึกเศร้ามากเพราะมาร์คนอกใจ แต่ไม่มีใครให้เธอพูดคุยด้วย ดังนั้นเธอจึงต้องไปหาคาลี่ เมื่อรู้เรื่องนี้คาลี่ก็รู้สึกเห็นใจมาก เธอเริ่มเปลี่ยนมุมมองเพื่อปลอบใจเคท แม้ว่ามาร์คจะเป็นคนเลว แต่เขาก็แค่มีชู้กับเธอคนเดียว ถ้าเขาแค่ชั่วคราวมีอารมณ์หลัก หลังจากปลอบใจเคทคาลี่ก็รู้สึกดีขึ้น จนถึงตอนเย็นเมื่อมาร์คเลิกงาน เคทยังคงต้อนรับสามีกลับบ้านเหมือนเดิม จากนั้นเธอแต่งหน้าเพื่อเตรียมตัวมีคืนโรแมนติกกับสามี ไม่คาดคิดว่าหลังจากเตรียมทุกอย่างเสร็จ เธอไม่เห็นมาร์คในห้อง ส่งรูปของฉันให้เขาสองรูปสิ เราจะมีสุดสัปดาห์ที่โรแมนติก เห็นมาร์คยังคงกระซิบ เธอรู้ว่าคาลี่กำลังหลอกเธอ เมื่อเช้าบอกว่าจะเลิกกับมาร์ค แต่ตอนนี้กลับโทรกลับมา วันถัดมาเธอโกรธและนัดคาลี่ออกไปข้างนอก ผู้หญิงคนหนึ่งไปหาชู้ของสามี พอเจอกันก็ด่าหญิงสาวว่าไม่ซื่อสัตย์ บอกแล้วว่าจะเลิกกับสามีของเธอ แต่กลับแอบติดต่อกับเขาอีก คนปกติจะทำเรื่องแบบนี้ได้เหรอ คำพูดนั้นทำให้คาลี่โกรธมาก ไม่อยากถูกสงสัยเธอจึงออกไป แต่เคทไม่คิดจะปล่อยเธอไป ทั้งสองคนไม่สนใจภาพลักษณ์และต่อยกันกลางฝูงชน เห็นคาลี่โกรธแบบนั้นเคทก็รู้สึกผิดขึ้นมา เพราะเธอรู้แค่ว่ามาร์กกำลังแอบโทรศัพท์ แต่ไม่รู้ว่าผู้หญิงที่อยู่ปลายสายคือใคร คิดถึงตรงนี้เคทจึงเข้าใจ มาร์กในขณะที่กำลังเดทกับคาลี่ ยังมีความสัมพันธ์กับคนอื่น คาลี่ก็เริ่มใจเย็นลง เธอก็ถูกนอกใจโดยไม่รู้ตัว คิดถึงตรงนี้พวกเขาจึงร่วมมือกัน ตั้งใจจะล่อให้คนที่สี่ออกมา วันนั้นมาร์คถือกระเป๋าเดินทางไปทำงาน แต่เขาเพิ่งออกไป เคทได้แจ้งคาลี่ที่อยู่ใกล้ๆ ทั้งสองคนได้ตามมาร์คจนกระทั่งถึงบ้านพักริมทะเล ทั้งสองคนจึงยืนยันสถานที่ที่มาร์คไปมีความสัมพันธ์ หลังจากนั้นพวกเขาไปที่บ้านพักของน้องชายเคท อย่างรวดเร็วพวกเขาติดตามตำแหน่งจนรู้ว่ามาร์คออกไปทะเล ใช้กล้องส่องทางไกลค้นหา เคทเห็นคนที่สี่ คาลี่ตื่นเต้นแย่งกล้องไป แต่พอเห็นก็เพิ่งรู้ ฝ่ายตรงข้ามกลับเป็นสาวสวยที่มีรูปร่างเซ็กซี่ ครั้งนี้พวกเขาแพ้ไม่ใช่เรื่องที่ไม่ยุติธรรม เมื่อเธอออกจากสายตาของมาคอ พวกเขารีบวิ่งไปหาฝ่ายตรงข้ามทันที ฉันไม่เชื่อว่าเขาหลอกฉัน ฉันยังคิดว่าเราคือคู่แท้กัน ฉันขอโทษคุณมาก ฉันรู้สึกว่าตัวเองน่ารังเกียจ ฉันสมควรตาย ไม่ เห็นเธอทำร้ายตัวเองแบบนี้ เคทได้ปลอบเธอ เพราะคาลี่ที่อยู่ข้างๆก็เป็นเหยื่อเหมือนกัน เพราะมีชะตากรรมเดียวกัน ดังนั้นความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาจึงแน่นแฟ้นขึ้น พวกเขาคุยกันเกี่ยวกับชีวิต และไม่รู้ตัวกลายเป็นเพื่อนสนิทจนถึงเช้าวันถัดไป ทั้งสามคนคิดว่าพวกเขาไม่ควรเสียโอกาสในความสัมพันธ์ที่ดีแบบนี้ มักทำให้พวกเขาเจ็บปวด ไม่ดีกว่าหรือถ้าพวกเขาจะร่วมมือกัน ร่วมกันโจมตีมาร์คเพื่อแก้แค้นสามีที่นอกใจ เคทถือขวดยาที่เพิ่มฮอร์โมนเพศหญิง เทลงในแก้วน้ำ แล้วให้สามีดื่ม เมื่อมาร์คดื่มเสร็จ เธอก็ไปที่ห้องน้ำอีกครั้ง หยิบแปรงของเขามาขัดโถส้วม แต่ยังไม่เสร็จ เธอหยิบขวดครีมกำจัดขอนอ เทลงในขวดแชมพูของมาคอ มาร์คไม่รู้เรื่องอะไร ยังไปเดทกับคาลี่โดยไม่รู้ว่าคาลี่และเคทอยู่ฝ่ายเดียวกัน เมื่อเขารับโทรศัพท์แล้วลุกออกจากที่นั่ง คาลี่ได้ใส่ยาระบายลงในแก้วน้ำ มาร์คไม่รู้เรื่องอะไร จึงดื่มน้ำแก้วนั้นหมด เมื่อเขากินอิ่มแล้ว เขาวางแผนจะนัดคาลี่ไปที่อื่น แต่ใครจะคิดว่าเมื่อเขาออกไปถึงประตู คุณไม่เป็นไรใช่ เขาต้องไปห้องน้ำ มาร์ครีบเข้าไปในห้องน้ำ แต่เขากลับช้าไปหนึ่งก้าว เขาโชคร้ายทำกางเกงเปื้อน เมื่อผู้ชายคนหนึ่งไปห้องน้ำ เขาจึงให้เงินทั้งหมดที่มีให้คนอื่นช่วยซื้อกางเกง แต่ไม่รู้ว่าเขาคือคนที่คาลี่จัดเตรียมไว้ มาร์คใส่กางเกงสีแดงสดกลับบ้าน เขาจึงไปอาบน้ำ แต่ไม่คาดคิดมาก่อน ผมของเขากลับร่วงเป็นหย่อมอ ทำให้มาร์คตกใจจนแทบช็อก เคทตั้งใจจะให้อภัยสามี แต่ไม่คาดคิดว่าเขาจะยื่นสัญญาให้เธอ บอกว่ากฎของบริษัทต้องการให้คู่สมรสเซ็นชื่อด้วย เคทเริ่มสงสัยมาก จึงนำสัญญาไปหาคาลี่ ผลก็คือมาร์คมีแผนการซ่อนเร้นอยู่ในนั้น พวกเขารีบออกเดินทาง ที่แท้มาร์คใช้ชื่อของเคทในการปิดบริษัท เพื่อหลอกเอาบริษัทไป ให้เคทเป็นตัวแทนทางกฎหมาย เพื่อให้เธอรับผิดชอบทุกอย่าง ส่วนเขานั่งเฉยๆรับผลประโยชน์ โชคดีที่พวกเขาค้นพบทันเวลา ต้องขอบคุณคาลี่ เคทได้นำเอกสารไปที่ธนาคารเพื่อจัดการทรัพย์สินที่ไม่ชอบมาพากล เมื่อทุกอย่างเรียบร้อย มาร์คได้ไปที่บริษัทของคาลี่ เมื่อเขาเดินเข้ามาเขาก็ชะงัก ภรรยาและแฟนสาวอีกสองคนของเขาปรากฏตัวขึ้นพร้อมกัน มาร์คที่เมื่อกี้ยังมั่นใจตอนนี้กลับรู้สึกไม่ดี เขาไม่พูดอะไรเลยก็เดินออกไป แต่ผู้ช่วยได้ปิดประตูอย่างรวดเร็ว ในขณะนี้มาร์คไม่รู้ตัว เขากำลังจะเสียชื่อเสียง เขายังไม่ทันได้พูดอะไร คาลี่ได้เปิดเผยว่าเขาหลอกลวงทรัพย์สินของบริษัท เธอพูดแบบนั้นหมายความว่าอะไร เรายกเลิกบริษัทแล้ว คุณจะไม่ได้อะไรเลย แล้วไงล่ะคุณจะทำอะไร คุณไม่มีโอกาสขนาดนั้นหรอก ถึงมาร์คจะพูดไม่ออก แต่เขาก็รู้สึกไม่สบายใจ เขายังไม่ทันได้ตอบสนอง มีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามา นี่คือเจ้านายของมาร์ค มาร์คต้องการอธิบาย แต่เจ้านายไม่ให้โอกาสเขา เราสามารถส่งคุณเข้าคุกได้ แต่คุณควรขอบคุณภรรยาของคุณ เพราะเธอได้จ่ายเงินทั้งหมดให้เรา ไม่ คุณกำลังหลอกฉัน มาร์คต้องการออกไป แต่เขาเผลอชนกับกระจก เลือดจากจมูกไหลนอง แต่เขาไม่ทันได้สนใจ แล้วผลักพนักงานต้อนรับออก หลังจากตรวจสอบ เขาพบว่าบริษัทที่ชื่อภรรยาเขาถูกยกเลิก มาร์คโกรธจนแทบคลั่ง คุณอย่าหวังว่าจะทำอะไรฉันได้ เห็นแบบนั้นผู้หญิงสามคนยิ้มแย้ม พวกเธอใช้วิธีของตัวเองเพื่อแก้แค้น ถึงตรงนี้ภาพยนตร์ก็จบลง